ถ้าเกิดเด็กถูกทำร้ายเรื้อรังเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องคอร์ติซอลกับตัวอะดรีนาลีนฮอร์โมน2ตัวนี้เวลาที่เราเกิดความเครียดหรือเกิดภาวะที่มันทำให้กระตุ้นทำให้เกิดความกลัวความวิตกกังวลและถูกหลั่งออกมาในร่างกายมันก็จะไปกระตุ้นส่วนต่างๆจะหลั่งฮอร์โมนพวกนี้เพื่อให้เราปกป้องตัวเองแต่พอเป็นในวัยเด็กและเกิดเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านของตัวเองและเกิดขึ้นบ่อยเนี่ยผลลัพธ์มันก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่า biology มีผลต่อสมองส่วนอารมณ์พอเด็กผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วเนี่ยเรื่องที่คนอื่นรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเด็กก็จะแปลผิดได้นึกว่าเป็นเรื่องที่ต้องระแวดระวังเป็นเรื่องที่ต้องสู้ปะทะกลับเพราะว่าเขาแปลสิ่งเหล่านี้เพี้ยนไปจากที่คนทั่วไปแปลเด็กก็จะมีปัญหาในลักษณะที่ความก้าวร้าวไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นอกจากเรื่องพวกนี้ก็จะมีเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันซึ่งเกี่ยวกับระบบของการตอบสนองต่อการมีการอักเสบในร่างกายตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเกี่ยวพันทำให้เกิดโรคบางโรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ภาพบางอย่างที่มันเกิดขึ้นถ้ามันรุนแรงและซ้ำรุนแรงและซ้ำรุนแรงและซ้ำเนี่ยอันนี้จะเกิดเป็น ACE ค่ะ
บาดแผลที่มองไม่เห็นมันเกิดจากอะไรบ้าง อย่างเช่น การใช้ความรุนแรงทางอารมณ์ การใช้ความรุนแรงทางคำพูด เรื่องของการเพิกเฉยเนี่ยก็ถือว่าเป็นความรุนแรงเช่นกัน การคุกคามทางเพศด้วยคำพูด หรือในรูปแบบของออนไลน์เนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจเหมือนกัน หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเด็กที่โดนกระทำความรุนแรง พยายามจะเรียกร้อง พยายามจะส่งเสียง แล้วก็จะถูก gaslight ว่าเป็นการเถียงให้เชื่อฟัง แล้วก็ถูกด่า ความภาคภูมิใจในตัวเองมันจะค่อย ๆ ถูกบั่นทอนออกไป ข้างในเนี่ยจะรู้สึกตัวเล็กมาก อาจจะทำให้เขาโตมาเป็นคนที่จะต้องสร้างปมเด่นขึ้นมาในการที่จะต้องปกป้องตัวเอง การตัดสินใจแทนมาเลือกให้ว่าเด็กคนนี้ต้องการอะไร ทั้งหมดนี้มันคือรูปแบบของการใช้สิ่งที่เรียกว่า power over หรือการใช้อำนาจเหนือ การใช้อำนาจเหนือแทบจะทุกรูปแบบเลยนะ ถือว่าเป็นความรุนแรงเชิงอำนาจและเป็นความรุนแรงรูปแบบหนึ่ง ส่งผลกระทบต่อเด็ก เด็กที่โดนควบคุม โดนกำหนดชีวิต โดนจับตามองตลอดเวลา แล้วก็โดนทำโทษ อาจจะไม่ใช่การทำโทษโดยการตี ฉันจะเอาทรัพยากร เอาความต้องการเธอออกไป ทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึกต้อยต่ำเหลือเกิน บาดแผลที่มองไม่เห็นเหล่านั้นน่ะถูกปล่อยทิ้งไว้ อาจจะกลายเป็นบาดแผลต้องใช้เวลาตลอดชีวิตในการรักษา
เด็กหลายคนถูกตีด้วยไม้กวาดสายไฟหมวกกันน็อกแม้แต่ถูกทำร้ายจากคนเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าปู่ย่าตายายถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านมานานแล้วแต่ว่าความรู้สึกต่อเหตุการณ์นั้นน่ะที่เราเห็นอุปกรณ์เหล่านี้หรือว่าเห็นพ่อแม่ที่เคยทำร้ายเรามันเหมือนมีมีดที่กรีดแผลในใจแล้วก็ทำให้ภาพเหตุการณ์เหล่านั้นน่ะมันมาวนอยู่ในหัวเราอีกครั้งหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องหยิบยกมาพูดคือการล่วงละเมิดทางเพศที่มักจะเกิดขึ้นตอนที่อายุน้อยเพิ่งมารู้ตัวตอนโตว่ามันคือการล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าบางครั้งอะค่ะเขาก็รับรู้ว่ามันเป็นการล่วงละเมิดถูกขู่จากผู้กระทำซึ่งเป็นคนใกล้ชิดทำให้เขาไม่กล้าออกที่จะมาพูดจนกว่าที่เขาจะสามารถหลุดพ้นออกมาได้อะมันก็ล่วงเลยมาจนเวลาที่แบบจิตใจเขารับไม่ไหวแล้วอะค่ะเราควรจะเริ่มต้นสอนสิ่งนี้ตั้งแต่เด็กเล็กๆคือให้เด็กรู้สิทธิเนื้อตัวร่างกายของตัวเองรู้วิธีการปฏิเสธเขาควรที่จะรู้ว่าควรที่จะปรึกษาใครอะถ้าเกิดว่ามันมีพื้นที่เนี้ยมันก็จะสามารถช่วยเหลือเด็กไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือเด็กโตได้
นโยบายที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของยุทธศาสตร์การป้องกันและการแก้ปัญหาความรุนแรงต่อเด็กเยาวชนก็พยายามเชิญหน่วยงานกระทรวงต่างๆมาทำเป็นยุทธศาสตร์ระดับชาติจัดให้มีระบบบริการในระยะวิกฤตเบ็ดเสร็จหรือว่า One Stop Crisis Service Center เป็นสหวิชาชีพที่ครบวงจร
เราสามารถแจ้งเหตุในกรณีฉุกเฉินเนี่ย 1669 ถ้าสมมติพบเห็นเหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัว หรือความรุนแรงต่อเด็กขอคำสั่งคุ้มครองตามพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวเด็กต่ำกว่า 18 ปีก็ขอเองได้ หรือว่าโทรเบอร์ 1157 จะเป็นคำสั่งในลักษณะห้ามผู้กระทำเข้าใกล้ 100 เมตร เป็นอะไรที่สามารถมาเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันเราได้ อย่างของสายเด็ก 1387 ก็จะมีพี่ๆเป็นองค์กรภาคประชาสังคมคอยรับฟัง แล้วก็คอยให้คำปรึกษา หรือ @HeroThailand ทาง LINE ก็ได้นะคะ ถ้าสมมติมีคำถามก็จะมีทนายคอยตอบ
สิทธิการมีชีวิตรอด สิทธิการได้รับการปกป้องคุ้มครองคือหนึ่งในสิทธิเด็ก สามารถที่จะมาปรึกษาสภาเด็กได้ คนที่มาดูแลเขาเนี่ยก็จะเป็นเด็กรุ่นเดียวกันกับเราเนี่ยแหละที่จะเข้าใจปัญหาของเราเหมือนกัน คุณเก่งมากๆที่ถึงแม้ว่าจะพบเจอเหตุการณ์อะไรมาก็ตาม แต่ว่ายังสามารถยืนหยัดมาจนถึงทุกวันนี้ เชื่อมั่นว่าในอนาคตจะยังมีเหตุการณ์ดีๆที่รอที่จะเกิดขึ้นกับคุณอยู่